เย้ ถึงเมืองไทยแล้วนะครับ ให้ดูก่อนข้างหลัง เหนื่อยมากเลยแหละ กว่าจะถึงดึกมากวันนี้ ก็มาพักผ่อนนะครับ หลังจากที่ทำงานไปประมาณ สองสาม เดือนกว่า สอง เดือนกว่าเนาะ เกือบสามเดือน ก็เลยมากลับมาบ้านบ้าง ค่าใช้จ่ายร้อนหนี้สินบานเบะเลย ก็เดี๋ยวจะไปจ่ายโทรศัพท์แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆให้ดูนะจ๊ะ อืม อย่างที่บอก ของฝากมีบ้างไม่มีบ้าง <laughs> น้อยบ้าง ถูกปากบ้างไม่ถูกปากบ้างนะ เป็นขนม ไงก็ เดี๋ยวว่ากันเนาะ เดี๋ยวไปรอบหน้าจะซื้อของฝากมาหาใหม่